ดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ พาแม่ครับผมกับแฟนกับน้องคำแพงครับ มาที่โลตัสสว่างแดนดิน คำแพง ทุจ้ากันเร็ว ทุจ้า ครับผม มาหาซื้อของใส่ครับผมเนาะ ฮะ ทันบ่าย 2คุณนะ นี่ครับผม จะมาเหมาลอตเตอรี่ที่โลตัสมีอะไรตัวไหนบ้าง นี่ครับ นี่ตัวมายัง
มาแต่อุดรเลยมาถึงเลย
ใช่ปะ
เอ้าเมื่อนั้นทุกคนไปเบิ่งให้ปุ้ยเขาส่วนเจ้าเป็นไงข่อยเลย
มีตัวไหนบ้างเนาะ ซื้อตัวไหนแม่ ซื้อตัวไหนครับยาย ซื้อตัวไหน
เขาบอก พระเจ้าบอกมา
ตัวใด
935
935
พระเจ้าบอกถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด
เออ
มาคือจะเก่งแท้
ถูกทุกงวดงวดก่อนเพิ่นบอก942
กันบ่
เออ
วันนี้935
สิหมุนงวด61ก็ถูกงวด53ก็ถูก ถูกทุกงวด
เสียงดังครับผมเนาะ
935
935 นี่ครับ เสียงแอร์ดังมากครับผมนี่ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่โลตัสครับผม เอาตัวใดแม่15ดิ นี่ครับผมมึงแม่ครับผมเนาะ ตัวใดตัวใด83เอาให้ผมได้ไหมค่ะ เอาให้ผมเนี่ย80ครับ มีพอ80
แมนอยู่80
80กับ86ครับผม
เอาอย่างละชุดเหรอคะ
เอาหมดเลย
ชุด2ใบ220
เอาหมดเลยครับผม
เอาหมดเลยทั้งหมด80บอก
แมน
ไม่เอา08นะ
80แล้วก็86ด้วยครับ86ก็เอาหมดเลย ครับผมเนาะ อาจจะเสียงดังนะผมเด้อเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
ผมบอก80กับ86บอกกลับเลย
8 38
ใบเขาเรียกครับผมเนี่ยชุดเจ้าบาท
ชุดละ220
เจ้าบาทวันนี้ ชุดหนึ่ง220ชุดสองใบ อ๋อ ชุดตัวได้ไหมเจ้าใบครับผมเจ้าบาท
1,320
1,320เอาครับผมเนาะเสียงดังครับผมแอร์ดังมาก แม่จ่ายได้ไหม1,320จ่ายผมเนี่ย เป่าผมละ เอา1,500ก็ได้ โอเคมา
แม่ว่ามี20 บาท
เงินทอนคนนะ1,320ใช่ไหม อ๋อนี่ครับผม ผมซื้อ86ครับผมเนาะ86เอาไหมให้กันเพื่อนนะ1,320ก็เหลืออยู่
1,700 300
ทอน200เพิ่นลดให้20 บาท
อ๋อ 1,500
<laughs> ซื้อตัวได้ไหม
1,100ค่ะ
1,100ไม่เอา08เตี้ย เอา 83 15
8 7
นี่ครับ
761
<laughs> นี่ครับผมเนาะเสียงดังครับ นี่ครับผมซื้อ86 6ใบชุดละ2ใบครับผมเนาะ แล้วก็80ครับ80ก็3ใบนะครับเนาะก็6ใบครับ
เอาไปสิถือ
นี่ผมซื้อ
ของแม่ 08นะ
80 6ใบ เหมาเบิดเลยแล้วก็มี86 6ใบ ครับ ผมจ่อที่08
ของแม่38 83
80 0
03 15
08กันวันเนี่ย
เออ08กับ15
อ๋อ
03อย่างงามเหมือนบ่ได้เอา
บ่เอาดอกเอาเท่านี้ละ เอาแค่86กับ80พอครับผมเนาะเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอยู่ครับผม เพราะว่าหมดแล้ว ฮะ พ่อแม่นะพ่อแม่กันเลยถ้าบาทเพิ่นเนี่ย
ได้ติดแปดเด้อฮะ อิหยัง
ถ้าบาท คำแพง จ่ายนะ ครับผมเนาะ คำแพงซื้อตัวไหนวะคำแพง คำแพงซื้อตัวไหน เออซื้ออยู่ดอกเก็ต6เอารถ
03 07ก็งามเด้อเลย
เอาอีกแล้วมานี่ ครับผมเนาะคลิปนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมเด้อเพราะว่านี่ครับผม แอร์ตัวใหญ่มากเลยที่หน้าทางเข้าโลตัสอำเภอสว่างแดนดินครับผมเนาะ ตัวไหน คำแพงเอา7576ใช่ไหมอ๋อ
ได้76
คำแพงเอา576เลย ผมเนาะ ผมก็ซื้อนะครับผม866ใบแล้วก็806ใบครับผมเนาะ ขายแพงครับใบละคู่หนึ่งครับผมคู่หนึ่ง220 บาทครับผมเนาะเท่ากับใบละ110ครับผม ครับ เที่ยวโลตัส ซื้อของครับ งามอยู่แม่ งามงาม
แค่มันหิวมั้ง เออใช่สบายเยอะต้องตัวใหญ่กว่านี้
ถ้าชอบก็ซื้อตามกับผมเด้อผมซื้อวันนี้เด่นบนครับผมเนาะ8680ครับ
หาตัวใหญ่
นี่แม่บ่ซื้อออกงามนี่นะ
ซื้อได้
ได้ถ้าตัวหน่อยนี่นะเนาะ
อืม
ตัวน้อยตัวน้อยแม่ตัวใหญ่พอ
ฝากแม่
มา
ของงามอยู่
แพง นี่ครับผมของคำแพง576ครับผมเด้อของคำแพง นี่ครับ เที่ยวโลตัส มาซื้อของครับผมมื้อนี้ วันนี้วันอาทิตย์มาซื้อของ นี่ครับ ทางเข้าครับ เอารถแล้วน้องคำแพง นี่เปียกไปไหม ไปเลย ผมเนาะ มาซื้อของใส่ครับผมมื้อนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะกลับมา เบิ่งว่า ผมซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนครับผมเนาะนี่ครับผมเอาให้เบิ่งครับผม ให้ดูชัดๆเลยล่วงแล้ว ล่วงแล้วล่วงแล้ว นี่ครับ นี่ครับผม806ใบ เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ครับผมเนาะยังไม่พอครับ806ใบเพิ่งซื้อครับแล้วก็866ใบครับผมเนาะนี่ครับผม ตามนี้ครับผมเด้อ866ใบครับผม แล้วก็806ใบครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นของ น้องคำแพงครับผมเนาะจับให้แม่เพิ่นครับผม576ครับผมนี่ของคำแพงจับให้แม่ครับผมเนาะ576ตามนี้ครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับผม ไปทางนอกมาเลยเนาะ นี่ครับอยู่ที่โลตัส อำเภอสว่างแดนดิน ไปไสนอวันนี้นอ หาไม่เจอเลยไปไหนเนาะน้องคำแพง นี่ครับผม บรรยากาศที่โลตัสครับผมเนาะ มาซื้อของใช้วันนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว ประมาณนี้ครับผมเนาะ วันนี้มาซื้อของครับ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอ
เจอกำแพง
คำแพงนี่ไง ยาวยางยางยังคุณน่ะเพิ่นดีใจแห้ง
เจออะไร หลาย
มากหลาย ซื้อซ่อนติ
เสก็เขาซื้อถุงดำเฉย
ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ